ปาดโช พุ่นน่ะ สุดยอดบ่ พุ่นน่ะก็น่างาม ดอกหนึ่ง มาแล้วจ้ามาแล้วมาเด้อ พุ่นน่ะ มาเก็บเห็ดผึ้งหวานกับเอนจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย ดอกแรกแหกหมานจ้ะไป เบิ่งดู เขาจะได้อีกบ่ มาจ้ะมาดอกที่สอง ดอกที่สองอีกดอกหนึ่งพี่ หืม คุณจ้าอีกดอกนึงโอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า อือ อือ อีกดอกหนึ่ง นั่นฮะงัดมันเลยจ้ะ อืม อันนี้เกาลัด มามามา มามา มากันเลยจ้า อีกดอกหนึ่งเฮ้ย หืม ลักออกเฮ็ดหวานลักออกแล้วมาแล้ว โอ้ยมันเห็ดเพิ่งเกาลัดดอกนี่ เฮ้ย เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ จำตอนนี้ได้บ่คะ ห้อยคนมาตัดเอาละจ้าพุ่น ห้อยคนมาตัดเอาแล้วไป หืม เห็ดเพิ่งเกาลัดเอา มาเว้ย พุ่น ดอกพุ่นเถาละไปพุ่น ดอกนี้ยังพอดี ดอกพุ่นเถาละไปคะ บ่เถาแต่ว่า ถึกซอยไปแล้วค่ะครึ่งนึง <laughs> แล้วถึกซอยไปแล้ว โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดเผิงเก่าลัด เฮ้ยพี่ ดอกอ้วนๆจะดอกอ้วนๆสะใจไปเลย อืม ก็ดอกน้อยกำลังพอดีแกง แม่นมาพุ่น โอ้ยจะโอ้แม่นจ้ะแม่นโอ้พุ่นดอกนึงดอกใหญ่พุ่น เท่าละไป โอ้สองสามดอกเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันอีกดอกนึง โอ้ ใส่ดู โอ้แต่ใช้ได้จ้ะ โอ้ยปุ่นนะ เอาขาด <laughs> ขาดซ้ำ โอ้ย ดอกใหญ่จ้ะดอกอวบ ดอกขาวอวบอวบ นี่พอทางนี้ ไอ้ดอกไอ้ ยังก็ล่ะ เฮ็ดกะหล่ำ เขามาตัดไปก่อนซ้ำ <laughs> คือสิก่อใหญ่คักเนาะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่นะ อืม พี่อยู่เทิงพี่นะ มดมองเกิดอุ้ยกล่องข่อย อืม ยายา ยางอกแงกงอกแงกฟังเสียงแล้วนั่น ฮะ อืม โอ้ย มีเงาไรก็บ่ต้องใส่มัน เพิ่งเกาลัด พี่จ่าทางหนึ่ง กำลังโผล่ออกมานี่ โอ้ย อ้าวหมวกหลุดสับ หลุดสับหมวกพี่ มึงแน่นี่จ้ะ พุ่นน่ะ ขาเพิ่น เลิกงานแล้วแวะเข้ามาป่าพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะทางพี่น่ะ อืม โอ้ พุ่นน่ะ เพิ่นก็อยากออกเพราะแห้งเราเฮ็ดก็เลย ตกมาอีกแน่ฝน <laughs> เบิ่งนางงามของเฮาจ้ะ นางงามของเราพุ่นพุ่นโอ้ย ตั้งโดดเด่นอยู่ผู้เดียว ดอกสวยฮักเกาะบัดนึง <laughs> กรอบลาย พุ่น นี่เบิ่งดู พุ่น เห็ดเผิงเกาลัด ได้หลายแล้วจ้ะ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตังเจิดเถิดอยู่พุ่นน่ะ ปาดปาดปาด พุ่นน่ะเลิศบ่ ว้าอือหือ เลิศอีหลีจ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดบ่สุดยอดบ่ หืม หาต่อจ้ะ มามามา ใส่ดู หืม ยังไม่ได้แก่ ตั้งดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง ขาดซ้ำ <laughs> เห็ดผึ้งหวาน คลออยู่ผู้เดียว เห็ดผึ้งเกาลัด ออกไป ออกไปออกไป จะมันอยากเกิดเนาะพุ่น พุ่นน่ะโอ้ย <laughs> พ่อพี่น้องเอ้ย จะมันลองงาม พีกดอกหนึ่งพุ่น พุ่นน่ะ เก็บไป มีหยังก็เก็บไปสักก่อนจ้ะ ซ้ำได้พ่อเห็ดผึ้งหวาน <laughs> พุ่นอ๋อเน่าจ้ะเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว อยากพ่อเฮ็ดเอ สาหร่ายหรือเห็ดดอกกะหล่ำ โอ้เลิศบ่จ้าเลิศบ่ อืม เราก็อยากออกพอแห้งแล้วล่ะ ขายังแข็งปังอยู่ อืม โอ้ยเพิ่นอีกดอกหนึ่ง เฮ้ยพี่น้องจ้า ตั้งตอดปอดอยู่พี่ พุ่นน่ะเฮ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่ หืม พูนน่ะ เฮ้ย <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ได้หลายแล้วจ้ะ เก็บเห็ดแป๊บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่เบิ่งจ้ะ <coughs> พูนน่ะ เลือดอีหลีนะจ๊ะเนาะ สิตัดขาก็จักสิตัดจังใดกล้องขากล้องใจสิเป็นใจบ่เนาะเนาะ มาลองมึงดู โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือบมาเห็นพอดี พูนน่ะ นาน โอ้ย พี่น่ะเพิ่นอยู่คู่กันกับไอ้ เฮ็ดเอเอ๊ะเกาเพิ่งเกาลัด หืม มาพี่ ออกมาวางให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนน่ะ เฮ้ย เก็บเห็ดแป๊บๆพ่อแม่พี่น้องจ๋า เลือดบอเลือดบอจะเลือดบอ น่ะ เฮ้ย <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ม่วนอีหลีม่วนอีหลีฟินอยู่ผู้เดียวเก็บเห็ดแป๊บๆพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้บักหลายหนึ่งพุ่นน่ะสุดยอดนะจ๊ะ เบิ่งดูจ้ะพุ่น พุ่นน่ะ โอ้โอ้ย ตายจะแม่นเข้าเจ้าคัก พุ่นน่ะ หืม เห็ดผึ้งหวานจ้ะเห็ดผึ้งหวาน นี่พุ่น พี่ดอกหนึ่งหืม อ๋อ เราก็อยากออกคักอยู่เนาะจ้ะเนาะผุนเห็นบ่ อืม เลย เลิศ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  เฮ้ยเก็บเห็ดแป๊บเดียวเลิศอีหลี เท่าแล้ว มาพ่อแม่พี่น้องจ้าได้มาหน่อยหนึง มาพี่ เฮ้ยพี่ วาย <laughs> สมามือของข่อยแท้มือนี่อืม นี่อันนี้เห็ดผึ่งเกาลัดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ขาแล้วนี่ จะแม่นลอกคักลายนี่ เราคือคักแท้ อืม เลิศอีหลี มืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เห็นนางกัน คนโปแลนด์ แต่ที่จอยมาจอดรถเนี่ยเห็นคนโปแลนด์เขาย่างออกมาจากไอ้ป่าได้กระตาหนึ่งพะนะกระตาอันหน่อยก็จอยหน่อยหนึ่ง หน่อยก็จอยครึ่งหนึ่งพุ่นละครึ่งกระ กระตาจอยพุ่นละ กระตานี่หน่อยพุ่นน่ะ จนว่าเต็ม แนมเข้าไปเห็นไอ้เฮ็ดไอ้ ผึ่งหวาน เพิ่นยืนอยู่ข้างทางไว้เป็นยางออกมาจากป่าเพิ่นกำลังกันยืนอยู่ข้างรถ รถเพิ่นจอดอยู่ข้างทาง หืม ฟีนอีกแล้วฟีนอยู่ผู้เดียวในป่า นั่งเว้าแวะแวะอยู่ในป่าผู้เดียวอีกแล้ว บ่ย่านจ้าบอกกับพวกเจ้า ไม่กลัวค่ะ ว่าสิไปแวะอีกป่าหนึ่งมัน บ่เป็นตาไปพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเจ้าพา ออกมามื้ออื่น มื้ออื่นเดี๋ยวเจ้าพามาเก็บ แค่นี้เจ้าก็ฟินแล้วนี่ เห็ดผึ้งหวานพศ สองพันยี่สิบสี่ จอยเลยได้เก็บก่อนหมู่ฮะ ตัวกำลังเป็นตะแกรง อุ้ย พุ่นนะ สวนเพิ่นขางามขนาด ตู้ปุอยู่ เพิ่งเกาลัด อันนี้ดอกหมวกหัก พุ่นน่ะ อ้วนหลายจนว่าแตก เบ้ย บ่มีหนอนพ่อหน่อย เด็ดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด็ดอีหลีจ้ะพุ่นน่ะ สุดยอดเนาะ อืม เลิศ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  ใครอยู่เก็บอยู่ข้างทางพ่อแม่พี่น้อง มันเลยบ่เป็นตาย้าน ไปนั่งเก็บในป่าลึกผู้เดียวนั่นพอแห้งแหละ สุดยอดบ่พุ่น เฮ้ย จะออกมาซื้อไข่จอยกระเล่น แวะเข้าป่าเห็ด สุดยอดเลย ว้ายพุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ บ่มีเอานอนเจาะเลือดอีหลีจ้ะ เลือดขนาด ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ได้แต่หมวกคือว่าแล้วตัวนี้ ฮะ นี่นี่ นี่นี่ พุ่น บ่มีหนอนเจาะเลย บ่ได้ใส่รองเท้าบูท ว่าดินมันแห้งก็เลยบ่ใส่ โอ้นี่นางงามหืม ขาเหลืองซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง มีหนอนเจาะดอกหืม สุดยอดสุดยอด หืย เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นจังไดบ้างคะเอาเห็ดมาให้ดูค่ะพุ่น หืม สวยงามนะจ๊ะเนาะ สวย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  หืมเลิศเลิศเลิศ เลือดนะจ๊ะนะ ได้เก็บแล้วได้เก็บแล้วก็ฟีนเหมือนกัน ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เด็ดซะไม่มี เด็ดอีหลี เก็บมวนเก็บฟีน